ว้าว
ที่หนึ่งที่หนึ่งอีกแล้วที่หนึ่งอีกแล้วเห็นไหมแบบบอกแล้วไอ้เจ้าพี่ลิงเจ้าพี่ลิงเลิศไหมล่ะ
เลิศเลิศเลิศ เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน TNT Run นั่นเองนะคะ ก็คือเกสว่าไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกับ TNT Rush นะคะ แต่ว่ามันก็วิ่งหนีระเบิดเหมือนเหมือนกันนะคะ แต่ว่า TNT Rush เนี่ยมันจะเป็นด่านต่างๆเนี่ยวิ่งหนีกันไป แต่อันนี้เนี่ยเหมือนพื้นมันจะค่อยๆระเบิดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ พื้นมันจะค่อยๆหายไปนะคะ เราก็ต้องกระโดดหลบ กระโดดหลบมากกว่านะคะ ซึ่งที่หนึ่งก็จะมีชื่อขึ้นแบบหรูหราไฮโซนะคะ โอ้นี่ไง พื้นมันจะค่อยๆหายไปเอง ไม่ใช่หายไปโดยที่ว่าเราวิ่งไปอะนะ หายไปเพราะว่า อุ้ยแต่มันจะค่อยๆหายไป ไม่ใช่เพราะว่าเราเว้ยเว้ยเว้ยเย้ยเฮ้ยเขาตายกันไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เหลือพี่แกอยู่คนเดียว โอ้ยแน่นอนค่ะ The winner is Progress
เย้พี่ลิงบอกเลยว่าอลังการเกตพี่ลิงชอบ
ชอบอีกแล้วนะ
ดี ที เอ็น ที
มีเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะคะ มีหนีเป็นเปลี่ยนเป็นมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็เป็นตัว อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวใน Minecraft เนอะแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แล้วก็ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็น Creeper นะคะ อันนี้เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งหนีไปเรื่อยๆ กระโดดดึงๆไปนะคะ เราจะได้ไม่ร่วง พื้นมันก็จะค่อยๆ โดนทำลายไปอย่างนี้แหละ อึบอึบ
ไอ้เหลือสามคนแล้วแกต้องทำให้ได้นะ
ว้าย
อันนี้เกตวิ่งลงน้ำเองเลยอะเกตวิ่งลงลาวาเองอะมันไม่ใช่แล้ววะ
โอ้ยข้างล่างน่ากลัวมาก บอกเลยว่าข้างล่างน่ากลัวสุดๆเลยนะคะ นี่แล้วตัวเราค่อยๆหายไป
ไม่ได้หายไปเลนกระโดดหนีต่างหากอะ
แล้วก็พอเรามาเกิดใหม่นะคะ มาดูดีกว่าว่าห้องต่อไปเป็นอะไร อันนี้ตัวมิสเตอร์คุกกี้หรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ ส่วนอันนี้ โอ้โห โทรเฟส
โทเฟสก็มา อันนี้ไมครับธรรมดา
โอเค พร้อมแล้วเตรียมเริ่มนะคะ Master Player ได้ที่หนึ่ง
เย้ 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 Get ready แล้ว Get ready แล้ว
อึ๊บ โอเค อุ้ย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 นี่ไง พื้นหายไปแล้วนะคะ โอ้โห แต่แบบ แต่ว่าของงวดนี้เนี่ย หายไปเป็นจุดๆนะ หายไปเป็นจุดๆนะคะ ไม่ได้หายไปทั้งหมด
ว้าย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว Master Player ชนะอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ่อ มันเป็นลักษณะคล้ายๆ TNT ใน Minecraft นะคะ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีนะคะ เป็นก้อนๆ มัดๆ สี่อัน สี่ สี่ สิบหก สิบหก อันมัดรวมกันนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวรอรอบต่อไป
รอรอบต่อไปเราต้องทำให้ได้ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
มาอีกแล้ว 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 ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคะ ไม่เหมือนเดิมดี พื้นมันก็จะค่อยๆหายไป
สู้เขาลุยเลยลุยเลยหนีให้ได้นะหนีให้ได้เว้ยไปเลยกลัวไปเลยกลัวว้ายแกต้องให้ได้ที่หนึ่งนะวันเนี้ย
โอเค เกจะพยายามนะคะ ก็คือมีเพื่อนเริ่มตายแล้ว ตอนนี้เหลือกันอยู่สามคนนะคะ สี่คน อ่า เหลือสามคนละ
จะทำได้หรือเปล่าวะแกดูแกอ่อนแอยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เว้ย ทางฝั่งเราตรงนี้นะคะ พื้นที่เหลือเยอะมาก แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะแกระวังนะแกระวัง
อันนี้เนี่ยมันแกล้งกันไม่ได้เหมือนเหมือน Minecraft หรือว่าเหมือน TNT Rush นะคะ เพราะอันนี้เนี่ย พื้นมันหายไปเองเลย
ใช่เกดเกดระวังนะเกดอย่าไปทางนั้นเลยอยู่ทางนี้เถอะ
อ่ะได้ได้เว้ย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 
ระวังระวังระวังเลือกกันอยู่สามคนสามคนเท่านั้นดานัดเมโรตรงกลางว้ายไม่น่าร้องเพลงเลยแม่เล้งจอยเลยไม่น่าร้องเพลงเลย
นั่นแหละเพราะพี่ลิงร้องนะคะเกดเลยร่วงเลย
ไม่จริงหรอกเกดลองตายเองอ่ะแหละ เฮ้ยแต่ว่า the winner is for guest ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกดได้ที่หนึ่งเฉยเลยได้ได้ไงแบบงงมากเลย
เอ้ยงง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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ่อมันมีไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะเอาสักฝั่งแล้วกันอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะโอ้โหโอ้โหฝั่งนี้พื้นหายเร็วมากหายเร็วมากเลยฝั่งนู้นหายเร็วกว่าเนาะข้างล่างดีกว่าไหมเนี่ย
อยู่ข้างล่างกันไม่โอเคเกมไม่โอเคอยู่บนนี้แหละ
จริงเหรอ
จริงๆจะเป็นลิงจะเป็นลิงอย่าเชื่อไกลเลยจะเป็นลิง
โอเคเชื่อพี่ลิงนะคะเว้ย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 
ที่หนึ่งที่หนึ่งอีกแล้วที่หนึ่งอีกแล้วเห็นไหมแบบบอกแล้วไอ้เจ้าพี่ลิงเจ้าพี่ลิงเลิศไหมล่ะ
เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวลองแปลงร่างดูไหม
ได้เอาเป็นตัวนี้กันว้ายตลกพี่ลิงมองไม่เห็นน่ะแล้วพี่ลิงจะช่วยแกยังไงพี่ลิงมองไม่เห็นอะไรเลยแก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกดดูเอง
ไอ้มองไม่เห็นนะ
เออสวยแล้วด่านใหม่ด้วยพี่ลิงเอ้ย
เฮ้ยด่านใหม่เหรอมองไม่เห็นน่ะ
ใช่ด่านใหม่นะคะด่านใหม่แล้วก็พี่ลิงมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยสวยแล้วล่ะเว้ย อืบว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะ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 
ว้ายแกที่หนึ่งอีกแล้วพี่ลิงมองไม่เห็นแกกันได้ที่หนึ่งว้าวว้าวอลังการอลังการกับคนนะ ต้องเป็นอีกตัวหนึ่งไหมอ่ะ
อ้าวก็พี่ลิงมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะลองดูลองดูเฮ้ยอันนี้เห็นอันนี้เห็นดูตาดิตาหวึงหวังหวึงหวังเลย
แต่อันนี้เกดมองไม่เห็นอะ
แกใส่แว่นไงแกเลยมองไม่เห็นนะแต่ป้าลิงเดี๋ยวป้าลิงดูให้นะ
เดี๋ยวถ้ารอบนี้เกดตายก็คือโทษพี่ลิง
ได้เลยเพราะว่าพี่ลิงเทพ
พี่ลิงมองเห็นพี่ลิงเทพแต่พี่ลิงไม่ได้เป็นคนเดินนะเกดเป็นคนเดิน
ก็ลองดูแล้วกัน
อ่ะได้
ขอไปเล็งดูบ้างดูมั่งนี่นี่เห็นตาว่ะตายแล้วตายแล้วแกกระโดดกระโดด
กระโดดอะไรอ่ะ
กระโดดไปก่อนเลยกระโดดอย่างเดียวไม่ต้องมุ่งหน้าไปไหนกระโดดกระโดด
กระโดดอยู่กับที่อะนะ
จะบ้าเหรอกระโดดแหน่แด้
ได้ได้ได้เดี๋ยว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 พื้นมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าเรายังไม่ล่วงเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เรายังไม่ล่วงเรายังไม่ล่วงเรายังเกตเกตอย่าเดินกันเยอะแยะแด่น่ากลัวเดินเยอะแยะมันน่ากลัว
เหรอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอยู่แถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวนี้โอ้ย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 
ไอ้ตายตายลอยได้ลอยได้เกต
เว้ย เย้ย โอเค โอ้ยพี่ลิงขอบคุณค่ะ
เย้บอกแล้วว่าได้ที่หนึ่งแน่นอนถ้าเชื่อใจพี่ลิงอ่ะวู้วู้วู้
ไปดูกันต่อดีกว่านะคะว่าเกจะทำได้หรือเปล่า
ทำได้แน่นอนวู้สนุกอะเกตเย้ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งทุกรอบเลยอลังการว้ายมาแล้วมันมาแล้วของมันมาของมันมา ระวังนะเราจะยืนนิ่งๆไม่ได้นะ
นี่ไงยืนนิ่งๆอยู่
อะไรอะยืนนิ่งๆก็ได้ได้ยังไงไม่ได้ได้ห้ามยืนนิ่งๆ
อ้าวก็เนี่ยนะเกดยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย
กระโดดไปห้ามยืนนิ่งๆว้ายนั่นไงคนนั้นเข้ามาปัดตัวเราร่วงตายเลย
No one survive นะคะไม่มีผู้ชนะเลยนะคะเพราะว่าคนเมื่อกี้เนี่ยเขามากระแทกเราร่วงพอดี
ไม่เป็นไรเรารอบต่อไปเรารอบต่อไป
อุ๊ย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 เฮ้ยเราปีนขึ้นไปด้านบนได้ด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอลังการอีกแล้ว
เออแปลกนะฮะกระโดดขึ้นไปด้านบนทางนี้ได้ อ่าเลิศ เลิศเลยเลิศเลย
แมปนี้ก็สวยงาม
มาแล้ว ขึ้นไปดีไหมอ่ะ
ขึ้นมาก็ได้เกตเพริงไม่ว่าหรอก
อุ๊ยทำไมพี่เกดมีมีดด้วยล่ะมีมีดด้วยอ่ะเอาไว้ฟันกันเองใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเอาไว้เคลี้ยงเคลี้ยงเอาไว้ทำอะไรมีดเอาไว้ทำอะไร มีดเอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้เกตอย่าไปสนใจมีดเลยเกตอย่าไปสนใจมีด เก็บมีดไปเถอะ เอาไว้วิ่งหนีเฉยๆเราวิ่งหนีเฉยๆเราก็พอใจแล้ววิ่งหนีเอรูรูเว้ยเว้ยเว้ยคนนั้นเขาจะมาฆ่าเราไหมวะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยดูปลอดภัยนะคะปลอดภัยกว่าทางอื่นๆลองลงข้างล่างดู
พื้นที่ไม่ค่อยปลอดภัยหรอกจริงๆเจะเบ๊ะเต็งเด้อเอ้ยเกือบไปแล้วนะ ก็เกือบไปแล้วนะ
เย้ยเว้ยเรียบร้อยค่ะดับอนาถชีวิตดับศูนย์เลยทีเดียว
จะเริ่มด่านใหม่แล้ว
โอ้โหด่านเดิมนี่หว่าไปไปไปเราไปอุ้ยเออคิดว่าเราไปคนละแพทกันดีกว่านะคะอยู่แพทนี้ดีกว่า
เอ้ยอันนี้ทางมันหายไปตามที่เราเดินนี่วะ
เออจริงด้วยนะ มันหายไปตามทางที่เราเดินเลยอะโอ๊ย
เย้เกตที่หนึ่งเกตที่หนึ่งวู้วู้เกตที่หนึ่งเกตที่หนึ่งพี่ลิงขอบคุณมากเลยเย้ต้องเป็นอย่างนี้แหละแกต้องชนะแบบนี้แหละแม่ลิงถึงจะชอบเข้าใจเปล่า
โอเค
น่ารักไหนไหนแม่ลิงขอลองเล่นบ้าง
ได้ได้เก็บปิดตาเลยนะ
โอเคเก็บปิดตาเลยพี่ลิงพร้อมแล้วพร้อมลุยแล้วพร้อมลุยแล้ว
พี่ลิงตาโคตรน่ากลัวเลยอะ
ไม่น่ากลัวแปลงร่างนี่เท่จะตาย
ถ้ารอบนี้ตายนะพี่ลิง
ไม่ตายหรอกจะไปเล็งเธอ
เอ้ย อ้าวอันนี้พื้นมันค่อยๆหายไปเองด้วยค่ะไม่ได้เกี่ยวกันกับเรา
ไม่รู้อะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆก่อนแกอยู่นิ่งๆก่อนห้ามขยับนะห้ามขยับ
เอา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 ห้ามขยับ
เฮ้ยจะขยับทำไม
อ่ะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
หลบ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 ขวาหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา
หลบซ้ายหรือหลบขวางงมาก
หลบขวาหลบซ้ายหลบซ้ายหลบขวาก็หลบหลบไปเถอะ
เอาแล้วแกจะรู้ไหมล่ะว่าไปตรงไหนอะ
ที่หนึ่งเห็นไหมบอกแล้วที่หนึ่ง
เป็นการได้ที่หนึ่งที่มั่วมากไม่รู้เลยว่าพี่ลิงพูดอะไรเดินไปตามใจต้องการเลย
อะไรไปเลยเป็นคนบอกทางบอกทางเก่งจะตาย
เด้อ อ่าได้ได้ได้บอกทางเก่งก็บอกทางเก่งนะคะอ่างั้นเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบหนึ่งละกันอีกรอบสุดท้ายนะคะ
รอบสุดท้ายแล้ววู้วู้วู้
โอเคเว้ยทำไมตัวกระเด็นเดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะคะจะได้ด้วย
แกจะกระโดดฆ่าตัวตายทำไมวะตลกเลย ตลกก็ตลกเลยแกตลก
<laughs> โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกไปละค่ะ
บ๊ายบายพี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ลิงด้วยครับวันนี้พี่ลิงไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันยังไม่จบนะคะมันยังมีตรงนี้อีก อึบอึบอึบไหนลอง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 อันสุดท้ายก่อนก่อนที่เราจะจากกัน
ก่อนจากกันไปเกตตายแน่ๆเลย
เดี๋ยวอุ้ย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 
เกือบไปแล้วเกตเกือบไปแล้วนะเกตเกือบไปแล้วอ่ะ
เกือบอะไร
เกือบตายอ่ะดิเกือบตายโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตายเลยเกือบตายเลยวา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 ยเต้นหนึ่งการปิดคลิปน่ารัก
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย